สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้บ่ได้ลงขายนะครับคลิปนี้บ่ได้ลงขาย รถคันนี้ ลูกค้า ทางอำเภอโพนทองนะครับเพิ่นได้โอนเงินมามัดจำไว้แล้วนะครับ มัดจำโดยที่ บ่เห็นรถเลยนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น FC ติดตามมาแตะโดนแล้วว่าท่าน สกันสร้างว่าดีก็ดีว่าท่านเพิ่นว่า นะครับเพิ่นโอนเงินมามัดจำแล้ว สำหรับรถตัวนี้นะครับเป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรงยาว5 เมตรปี 48 นะครับ รถตัวนี้ผมจบลูกค้าทางโพนทองไป 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทสภาพนี้นะครับ กะมาลงไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ ตัดสินใจ ก่อนที่สิ ซื้อรถจาก ทางอู่เฮานะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรายละเอียดกันนะครับไปเบิ่งรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ เป็น NPR 130 แรง เป็น NPR 130 แรงนะครับปี 48 ยาว5 เมตรนะครับห่างแท้นะครับ เบิ่งคัสซี่นะครับ คัสซี่งามงามตลอดเส้นเลยนะครับงามตลอดเส้นเลยบ่มีบวม บ่มีดำนะครับงามตลอดเส้นเลยยางไม่6 เส้นนะครับยางใหม่6 เส้น คัสซี่งามนะครับคัสซี่งามตลอดเส้นเลยนะครับ เป็น กระบะไม้ปูพื้นเหล็กนะครับเป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กคอกเหล็กนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ คัสซี่งามๆนะครับ คัสซี่สวยตลอดเส้น ยางดี6 เส้นนะครับยางดี6 เส้น งามๆเลยนะครับ เรื่องภายในนะครับ ภายในครบทุกชิ้นนะครับภายในครบทุกชิ้นเบาะหนังห่อไม้นะครับ ภายในสวยๆเดิมๆจากห่างเลยนะครับเดิมๆจากห่างเลยภายในงามนะครับภายในงาม ครบทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับภายใน ระบบไฟใส่ได้ทุกอย่างนะครับระบบไฟใส่ได้ทุกอย่าง สำหรับเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กว่าโลนะครับ 210,000 กว่าโลเบิ่งภายในครับ ภายในงามๆนะครับภายในงามๆครบทุกชิ้นเลยนะครับ ผ้าปูพื้น ปูให้ไหมนะครับผ้าปูพื้นปูให้ไหม เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องกันนะครับเบิ่งเครื่องกัน เพิ่งขับมาหอดนะครับเพิ่งขับมาหอดเมื่อกี้นี่นะครับ เบื้องเครื่องกัน เบื้องเครื่องนะครับ เครื่องนี่น็อตยังบ่ทันได้เคยขยับเลยนะครับเครื่องน็อตยังบ่ทันได้เคยขยับเลยแห่งปานเดือนหานะครับ บ่เลียงเครื่องแห่งปานเดือนหา เครื่องดีนะครับน็อตยังบ่ทันได้เคยขยับเลย รถหัวบ่ผุนะครับหัวบ่มีผุ บ่มีปะนะครับผ่ากันความร้อนก็ยังอยู่ ครบนะครับ เป็น power turbo แอร์นะครับ บ่เลียงแอร์นี่เปิด ย่ามหนาวเดี๋ยวห่มผ้าครับนะครับ แอร์เย็นๆนะครับ เครื่องดีดีถึงดีมากเลยนะครับ ใน เรื่องของเครื่องนะครับ ช่วงล่างกันแน่นนะครับรถคันนี้ช่วงล่างแน่น ปล่อยมือขับเลยก็ได้นะครับช่วงล่างแต่บ่แนะนำให้เฮ็ดนะครับ นี่นะครับนี่คือรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ จบลูกค้าทางโพนทองไป 420,000 บาท 20,000 บาทนะครับสำหรับ NPR 130แรงยาว5 เมตรตัวนี้นะครับ แต่ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้รถรุ่นนี้ก็ ทางอู่เฮาก็เหลืออยู่2คันอยู่นะครับกำลังเก็บงานอยู่เหลืออยู่2คัน นะครับ กันอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับลูกค้าทางโพนทองนะครับที่ ให้ความไว้วางใจกับทีมงานเฮานะครับ เดี๋ยวเมื่อหลังเดี๋ยวผมเดี๋ยวรถโต ที่เหลืออยู่ในอู่เฮา มาลงให้ทุกท่านได้เบิ่งกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์สวัสดีครับ